สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ U17 ทีมชาติไทยว่ายังไงเจตเทเลอร์เฟเชอร์แผงฤทธิ์ยิง1ใจ1ใส่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ U16 ปีคนนี้ทีมชาติไทยต้องมีเจตเทเลอร์เฟเชอร์นะครับดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย 16 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่เลสเตอร์ซิตี้ U16 ปีพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ U16 ปีโดยทำผลงานยิง1ประตูและจ่ายอีก1แอสซิสต์แม้ต้นสังกัดของเขาจะพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ 2-4 ก็ตามผลงานของเฟเชอร์ในเกมนี้ได้รับความสนใจจากแฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี หรือ U17 ปีกำลังเตรียมทีมเพื่อลุยสู้ศึกฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกปลายปีนี้เจตไทเลอร์เฟเชอร์เคยมีชื่อเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกพูดถึงในวงการลูกหนังไทยจากเชื้อสายไทยอังกฤษและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องกับทีมเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของเกาะอังกฤษแต่น่าเสียดายศึกชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมานะครับเจตไทเลอร์เฟเชอร์กลับไม่ถูกเรียกตัวสู่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U17 ปีกระทั่งล่าสุดจากฟอร์มมาโดดเด่นในเกมดังกล่าวแฟนบอลจำนวนไม่น้อยเริ่มแสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียลมีเดียคนเรียกตัวเจสไทเลอร์เฟเชอร์มาร่วมทัพช้างศึก U17 ปีเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกก่อนลงสนามในระดับทวีปโดยช่องหาเจสไทเลอร์เฟเชอร์นะครับได้ผนึกกำลังเกมรุกร่วมกับซิวาแม็กซ์แซดแนวรุกตัวเก่งจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับรองเกมรุกของทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นเท่าตัวอย่างแน่นอนนะฮะ ก็น่าเสียดายนะครับเสด็จเจริญมีลาภไม่เรียกตัวไปนะครับทำให้ไทยตกรอบแรกไปเลยนะฮะกูเหลือเงิน ซอฟแฟนกิเลนนะครับเมืองทองสอแยกทางทริสตองโด นะครับสอแววอำลาเมืองทองยูไนเต็ดหลังหมดสัญญาสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้ทริสตองโดนะครับไปขวานจอมบุกทีมชาติไทยชุด โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอาจไม่ได้ไปต่อกับเมืองทองในฤดูกาลหน้าและมีรายงานว่าสัญญาของเจ้าตัวกับต้นสังกัดจะสิ้นสุดลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้โดยมีรายงานระบุว่าเมืองทองยูไนเต็ดมีแนวโน้มเตรียมขยับปรับแผนเสริมทัพด้วยการขอผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาโควต้าอาเซียนรายใหม่ซึ่งคาดว่าจะเป็นนักเตะชาวฟิลิปปินส์ที่ปัจจุบันอยู่แค่แข้งในลีกต่างประเทศ ทริสตองโดนะครับย้ายมาร่วมทีมเมืองทองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและเป็นกำลังสำคัญทั้งในระดับสโมสรและนำทีมชาติไทย โดยมีบทบาทในช่วงยุคทองของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทัพช้างศึกนะครับหากการย้ายทีมนั้นเกิดขึ้นจริงจะเป็นการสิ้นสุดอีกหนึ่งยุคของแข้งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสรายนี้กับสโมสรยักษ์ใหญ่ของไทยลีกอย่างเมืองทอง ยูไนเต็ดนะครับ สีแข้งญี่ปุ่นจารึกประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ วงการฟุตบอลญี่ปุ่นสั่นสะเทือนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งเมื่อวาตารุเอนโดมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับกลายเป็นนักเตะเลือดซามูไรรายที่ 4 ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะฮะหลังช่วยให้ลิเวอร์พูลพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-2025 ซึ่งนั่นส่งผลให้ประวัติศาสตร์ได้ถูกจารึก 4 นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่ได้สัมผัสโทรฟี่พรีเมียร์ลีกประกอบไปด้วยซินจิคากาวะคว้าแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ซินจิโอกาซากิ เป็นกำลังสำคัญกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลมหัศจรรย์ฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ทาคุมิ มินาโมโนะอยู่ในทีมลิเวอร์พูลชุดแชมป์ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 และวาโตรุเอนโดอยู่ในทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ล่าสุดนี้นะครับ ก็ถือว่า ญี่ปุ่นเนี่ยขายดีในยุโรปนะฮะ สะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะครับไทยลีกเปิดโฉม2ผู้ตัดสินต่างชาติลงชี้ขาดแชมป์ สมาคมฟุตบอลนะครับและไทยลีกได้เปิดโฉมนะครับ2ผู้ตัดสินจากเกาหลีใต้ลงทำหน้าที่ตัดสินเกมแชมป์รีโว่ไทยลีก 2024-2025 สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัดประกาศแต่งตั้ง2ผู้ตัดสินจากประเทศเกาหลีใต้ลงทำหน้าที่ใน2คู่ของศึกรีโว่ไทยลีก 2024-25 ที่จะลงสนามพร้อมกันในวันพุธที่ 30 เมษายนนี้ซึ่งอาจเป็นแมตช์ตัดสินแชมป์ฤดูกาลนี้เลย คู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิช FC นะครับตามเวลาประเทศไทย 18.00 น.ที่สนามช้างอารีนาโดยได้คิมฮีกอนในวัย 39 ปีจากเกาหลีใต้รับหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมนี้ส่วนคู่ที่2 พีทีประจวบ FC เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทูแบงคอกยูไนเต็ดตามเวลาประเทศไทย 18.00 น.ที่สนาม 3 อ่าวสเตเดียมโดยใช้บริการของผู้ตัดสินเชซังเฮียบในวัย 35 ปีจากเกาหลีใต้การแต่งตั้งผู้ตัดสินจากต่างชาติในแมตช์ชี้ชะตาแชมป์นี้ถือเป็นแนวทางที่สมาคมใช้เพื่อเพิ่มความโปร่งใสและลดแรงกดดันในการตัดสินในเกมที่มีความสำคัญสูงสุดของฤดูกาลนี้นะฮะ ก็ถือว่าได้กรรมการนะครับ จากทางฝั่ง เกาหลีใต้นะฮะมาทำหน้าที่ก็ต่อไปนี้นะครับจะไร้ข้อกังขานะครับในนัดตัดสินแชมป์ สุดช็อกซัปโปโรเผยเหตุผลสุภโชคไร้ชื่อกับทีมโอ้ยกลับบ้านเฮาซะถ้าจะเป็นแนวนี้ ไดกิอิวามาสะนะครับถอดชื่อจากทีมสุภโชคไม่ได้เจ็บด้วยนะฮะโอ้ยคุ้มทีมกับคุ้มทีมก็ขี่กูนี่ทำเอาแฟนบอลไทยและญี่ปุ่นต่างงงเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียวเมื่อสุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยกำลังหลักสำคัญของทีมญี่ปุ่นคอนโซลซัปโปโรไม่มีรายชื่อ เป็นตัวจริงแม้กระทั่งในรายชื่อตัวสำรอง เกมเจลีก2นัดที่ทีมเปิดบ้านเสมอกับวีวาเรนนางาซากิไป 2-2 นะครับโดยล่าสุดแอดมินเพจอย่างเป็นทางการของคอนเซซัปโปโรสาขาไทยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ไร้ชื่อสุภโชคในเกมนี้ระบุชี้ชัดไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่นั่นคือการตัดสินใจของโค้ชไดกิอิวามาสะนะฮะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวโกลเด้นวีคของญี่ปุ่นทำให้มีโปรแกรมการแข่งขันที่ถี่กว่าปกติสโมสรจึงตัดสินใจ rotation นักเตะเพื่อป้องกันอาการล้าสะสมทั้งนี้แอดมินยังย้ำว่าสุภโชคไม่ได้หายไปไหนและไม่ได้หายไปนานหรือมีการบาดเจ็บแต่อย่างใดขอให้แฟนบอลชาวไทยยังคงส่งกำลังใจให้กับดาวเตะหมายเลข7รายนี้ต่อไปนะฮะ สุภโชคก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของซัปโปโรนะครับในฤดูกาลนี้หลังจากทีมตกชั้น สู่เจลีก2นะครับตอนนี้กำลังพยายามนะครับเร่งผลงานอยู่นะฮะสู้ๆนะครับเจ้าโชค ด่วนฮือฮา สโมสรเจ้าของคนไทยเล็งคว้าเจมี่วาร์ดี้เสริมแกร่งเกมรุก เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับสนใจดึงเจมี่วาร์ดี้คืนถิ่นเก่า เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับทีมอันดับที่ 12 ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษที่มีเดชพลจันทร์สิรินักธุรกิจชาวไทยเป็นเจ้าของตกเป็นข่าวให้ความสนใจคว้าตัวเจมี่วาร์ดี้กองหน้าจอมเก๋าของเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าหลังจากตัวเตรียมอำลาทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล 2004-2005 วาร์ดี้ในวัย 38 ปีนะครับย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปี 2012 และสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องโดยลงสนามไป 462 เกมซัดไป 188 ประตูและทำอีก 66 แอสซิสต์ โดยรั้งอันดับที่ 4 ผู้เล่นที่ลงสนามมากที่สุด และอันดับที่ 3 ดาวยิงสูงสุดในประวัติศาสตร์สโมสร เขาเป็นกำลังสำคัญในการพาเลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 1 สมัยลีกคัพ 2 สมัยและเอฟเอคัพ 1 สมัยอย่างไรก็ตามวาร์ดี้มีความผูกพันกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนื่องจากเคยเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรก่อนถูกตัดตัวออกจากทีมในวัย 16 ปี จากนั้นก่อนจะไปสู่ความสำเร็จกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของ วันที่ 30 เมษายนนะฮะ